สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ คุณครูชื่อคุณครูอริสาศรีดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาเจอกันในรายวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ เรื่องการศึกษาค้นคว้าประวัติศาสตร์ท้องถิ่นค่ะ ซึ่งนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ จะต้องเรียนรู้ว่า ในท้องถิ่นเรานะคะ มีความเป็นมาอย่างไร และใช้หลักฐานใดในการค้นคว้าค่ะ ไปเรียนกันเลยค่ะ ภาพนี้นะคะอยู่ในหนังสือประวัติศาสตร์ป.5 นะคะ ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นค่ะ สิ่งที่นักเรียนนะคะจะต้องรู้นะคะ ก็คือนักเรียนจะต้องสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่น โดยใช้หลักฐานที่หลากหลายได้นะคะ และนักเรียนนะคะก็จะต้องรวบรวมข้อมูลนะคะ จากแหล่งต่างๆนะคะ เพื่อตอบ คำถามนะคะ ประวัติศาสตร์อย่างมีเหตุผลได้นะคะ นักเรียนจะต้องอธิบายความแตกต่างนะคะ กับความจริงและข้อเท็จจริงนะคะ ในเรื่องราวของท้องถิ่นได้นะคะ การศึกษาค้นคว้าประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนะคะ ก็คือจะศึกษาความเป็นมานะคะของท้องถิ่นนะคะ นักเรียนนะคะจะสามารถค้นคว้าได้จากหลักฐานที่มีอยู่ในท้องถิ่นนั้นนะคะ หลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ มีความหลากหลายและเกิดขึ้นในหลายช่วงเวลานะคะทำให้รู้เรื่องราวนะคะในท้องถิ่นนะคะ ทำให้เรารู้ว่ามีความเป็นมาอย่างไรในท้องถิ่น และมีเหตุการณ์ใดนะคะเกิดขึ้นบ้างในท้องถิ่นในอดีตนั้นนะคะ และเกิดขึ้นในช่วงเวลาใดนะคะ มีความเป็นมาอย่างไร นะคะ มีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นบ้าง และเกิดในช่วงเวลาใดนะคะ ก็อันนี้จะเป็นวิธีการสืบค้นนะคะ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ในท้องถิ่นค่ะ หลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวต่างๆของท้องถิ่นนะคะ มีหลายประเภทนะคะ อันนี้นะคะเป็นเครื่องปั้นดินเผานะคะ จะเป็นหลักฐานประเภทโบราณวัตถุนะคะ โบราณสถานนะคะ ก็คือสถานที่นะ โบราณวัตถุก็คือวัตถุที่สามารถเคลื่อนย้ายได้นะคะ โบราณวัตถุนะคะ กับโบราณสถานนะคะ บางท้องถิ่นนะคะ ชุมชนเก่าแก่มีชุมชนเก่าแก่ด้วยนะคะ มีผู้อาศัยอยู่เป็นเวลานานนะคะ จะปรากฏหลักฐานนะคะ ที่เป็นหลักฐานโบราณวัตถุนะคะ ก็คือเครื่องปั้นดินเผา ลูกปัดและเครื่องประดับต่างๆนะคะ อันนี้ก็ดังตัวอย่างนี้นะคะ เครื่องปั้นดินเผาก็คือเครื่องมือเครื่องใช้ที่เขาใช้ในอดีตนั่นเองนะคะ โบราณสถานนะคะ ก็คือวัดเก่านะคะ เจดีย์ที่เก่าแก่นะคะ ทั้งโบราณสถาน และโบราณวัตถุมีข้อแตกต่างกันนะคะ โบราณสถานนะคะ เป็นสถานที่นะคะ แล้วก็ยึดติดกับพื้นดินนั้นนะคะ ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ แต่โบราณวัตถุนะคะ สามารถเคลื่อนย้ายได้นะคะ อันนี้เป็นหลักฐานชั้นต้นด้วยนะคะ ต่อไป นี่นักเรียนเห็นภาพนี้ไหมลูก ภาพนี้คือกระต่ายขูดมะพร้าวในสมัยโบราณนะคะ ภาพนี้คือเครื่องบดยานะคะ เครื่องบดยา อันนี้คือเครื่องเล่นแผ่นเสียงสมัยโบราณนะคะ หลักฐานนี้นะคะก็คือหลักฐานประเภทเครื่องมือเครื่องใช้นะคะ ในชีวิตประจำวันนะคะ เป็นหลักฐานที่ทำให้ เรานะคะ รู้รูปแบบการดำรงชีวิตนะคะของผู้คนในท้องถิ่นนะคะ ในช่วงเวลาต่างๆนะคะ เช่น เครื่องมือจับสัตว์น้ำนะคะ กระต่ายขูดมะพร้าว พัดลมนะคะ เครื่องโม่ เครื่องบดยา เครื่องเล่นแผ่นเสียงนะคะ สมัยก่อนนะคะ เครื่องมือเครื่องใช้สมัยโบราณกับสมัยปัจจุบันนักเรียนมีความแตกต่างกันนะคะ สมัยโบราณก็จะเป็น ความคิดและภูมิปัญญาของคนท้องถิ่นนะคะ ที่เขาคิดค้นและประดิษฐ์ขึ้นมาใช้ในอดีตนะคะ พอมาปัจจุบันมีวิวัฒนาการที่มากขึ้นนะคะ เครื่องมือก็ทันสมัยจึงเราได้เห็นในปัจจุบันนี้นะคะ ส่วนเครื่องมือเครื่องใช้ในอดีตก็ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็จะไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์เพื่อให้คนรุ่นหลังนะคะ ได้ เห็นพบเจอนะคะและได้เรียนรู้ต่อไปก็จะอยู่ในพิพิธภัณฑ์แล้วนะคะ ต่อไปหลักฐานที่เป็นรูปภาพนะคะ รูปภาพบ้านเรือนในอดีตนะคะ จะเป็นหลักฐานชั้นต้น นะคะ รูปภาพนี้เพราะถ่ายในสถานที่จริง วันและเวลาที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะคะ ทุกคนดูภาพนะคะ เป็นภาพสีขาวดำนะคะ ภาพกล้องฟิล์มนะคะ แล้วเราดูเขาแต่งชุดนะคะ แล้วก็มีรถลากด้วยนะคะ ภาพถ่ายนี้ก็จะเป็นถ่ายบุคคลสำคัญในช่วงเวลาต่างๆนะคะ แสดงให้เห็นถึงลักษณะการแต่งกายนะคะ ที่เปลี่ยนไปนะคะ รูปถ่ายเหตุการณ์สำคัญในท้องถิ่นนะคะ สมัยโบราณกับสมัยปัจจุบันซึ่งแตกต่างกันมากๆเลยนะคะ เช่นเรื่องการแต่งกายนะคะ การใช้ชีวิตการสร้างบ้านเรือนนะคะในอดีตและปัจจุบันสามารถเห็นได้แตกต่างกันมากๆเลยนะคะหลักฐานที่เป็นรูปถ่ายนะคะในสมัยโบราณนะคะในสมัยรัชกาลที่1 2 3 4 5นะคะ ก็เป็นประโยชน์ต่อการค้นคว้าหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะมากเลยนะคะ ต่อไปหลักฐานที่เป็นสถานที่นะคะก็จะมีวัดนะคะในท้องถิ่นนะคะวัดโบราณในท้องถิ่นนะคะ วัดอนุสาวรีย์บุคคลนะคะที่สำคัญ นะคะ สถานที่ที่เกิดเหตุการณ์นะคะสำคัญในท้องถิ่นนะคะอาคารที่อยู่อาศัยทำให้แสดง เห็นถึงเรื่องราวสำคัญในท้องถิ่นนะคะอันนี้นะคะตัวอย่างนี้คือแผนที่ประเทศไทยนะคะตรงนี้สีฟ้าๆนี้จุดแลนด์มาร์คสีแดงนี่ค่ะจังหวัดแพร่นะคะนี่เป็นวัดไผ่ล้อมนะคะจังหวัดแพร่เป็นสถานที่สำคัญนะคะ ในตำบล หัวทุ่งนะคะอำเภอลองนะคะจังหวัดแพร่ทุกคนดูวัดวาอารามนะคะพอสมัยก่อนนะคะเขาก็เก่าแก่เนาะพอสมัยปัจจุบันก็เริ่มปรับปรุงเปลี่ยนแปลง หรือเขาเรียกว่าการบูรณะขึ้นมานะคะซึ่ง วัด เป็นโบราณสถานในท้องถิ่นในชุมชนนะคะ วัดนะคะ อนุสาวรีย์นะคะซึ่งเกิดขึ้นมาในภายหลังเพื่อเชิดชูเกียรติบุคคลสำคัญในท้องถิ่นนะคะ สถานที่จริงนะคะในท้องถิ่น ที่พักอาศัยอาคารสถานที่นะคะแสดงให้เห็นเรื่องราวนะคะของบุคคลในท้องถิ่นเนาะ ต่อไปหลักฐานที่เป็นตัวอักษรนะคะอันนี้เป็นหนังสือเรื่องเล่าล้านนาอันนี้เป็นหนังสือเรื่องเล่าหัวเมืองใต้นะคะปัตตานีนะคะหลักฐานที่เป็นตัวอักษรนะคะ เป็นหลักฐานนะคะที่เป็นเอกสารสำคัญของท้องถิ่นเลยนะคะเช่นพวกบันทึกจำนวนประชากรนะคะในช่วงปีต่างๆนะคะหนังสือพิมพ์นะคะประจำท้องถิ่นนะคะหนังสือที่มีผู้เรียบเรียงขึ้นภายหลังนะคะก็จะเป็นหลักฐานชั้นรองและนะคะ หนังสือประวัติความเป็นมาของท้องถิ่นนะคะก็จะทำให้เห็นว่าในท้องถิ่นเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคะแล้วก็ท้องถิ่นนั้นๆมีความสำคัญอย่างไรนะคะ ต่อไปหลักฐานที่เป็นเรื่องเล่าหรือตำนานนะคะซึ่งเป็นหลักฐานชั้นรองนะคะ ในท้องถิ่นนะคะมีเรื่องเล่าหรือตำนานนะคะของบุคคลในท้องถิ่นเนี่ยเล่าต่อๆกันมาทั้งที่เป็นเรื่องราวของชื่อสถานที่เรื่องราวของบุคคลในท้องถิ่นนะคะเช่นตัวอย่างนะคะตำนานพญากงพญาพานนะคะที่มีความเกี่ยวข้องนะคะกับการสร้างพระปฐมเจดีย์ในจังหวัดนครปฐมนะคะอันนี้เป็นภาพนะคะพระปฐมเจดีย์นะคะพระปฐมเจดีย์นะคะเป็นพระมหาเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยสร้างขึ้นเมื่อสมัยทวารวดีนะคะแล้วก็มีการบูรณะปรับปรุงนะคะจนเราเห็นในปัจจุบันนี้นะคะ ต่อไปตำนานนะคะเกี่ยวกับการสร้างวัดพนัญเชิงนะคะในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะต่อไปตำนานเรื่องกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่นะคะในจังหวัดยโสธรนะคะนักเรียนคะตำนานนะคะเป็นหลักฐานชั้นรองนะคะซึ่งไม่ค่อยน่าเชื่อถือสักเท่าไหร่เพราะว่าจะมีการแต่งเติมของผู้เล่านะคะเล่าต่อๆกันมาเรื่อยๆนะคะก็จะมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ความมหัศจรรย์ขึ้นมานะคะ เชื่อได้แค่นิดเดียวนะคะเพราะว่าเขาจะแต่งเติมขึ้นมาอีกนะคะเป็นหลักฐานชั้นรองนะคะเพื่อประกอบกับหลักฐานชั้นต้นในการศึกษาค้นคว้าประวัติศาสตร์นะคะในท้องถิ่นนั้นๆนะในท้องถิ่นนะคะก็จะมีตำนานเรื่องเล่านะคะเล่าสืบต่อกันมาของบรรพบุรุษนะคะในชุมชนแล้วก็อาจจะมีก็ได้นะคะว่าหมู่บ้านเราทำไมต้องชื่อนี้นะคะเพราะว่ามีนะคะเหตุการณ์ใดใดขึ้นจึงจะมีชื่อนี้ก็จะมีความเป็นมาเป็นไปนั่นเองนะคะก็เรียกว่า ประวัติศาสตร์ของชุมชนและท้องถิ่นนั่นเองนะคะ ต่อไปอันนี้เรื่องนี้ง่ายมากๆเลยความจริงและข้อเท็จจริงนะคะความจริงก็คือเรื่องจริงนะคะข้อเท็จจริงก็ ความจริงก็คือเขาตรวจสอบแล้วว่าเป็นความจริงนะคะมีหลักฐานชัดเจนข้อเท็จจริงคือข้อที่คิดเห็นเอาไว้ยังไม่มีการตรวจสอบอาจจะเป็นจริงก็ได้หรือไม่เป็นจริงก็ได้นะคะความแตกต่างระหว่างความจริงกับข้อเท็จจริงนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวในท้องถิ่นนะคะความจริงนะคะ นี่คือตัวอย่างเนาะเรื่องราวหรือเหตุการณ์ที่มีการพิสูจน์นะคะตรวจสอบว่าถูกต้องเป็นจริงเช่นไทยเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่2เมื่อพ.ศ. 2310นะคะแล้วก็มีการเกิดวิกฤตนะคะเศรษฐกิจทางการเงินของไทยเมื่อพ.ศ. 2540นะคะหรือวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้งความจริงก็คือเรื่องราวที่ตรวจสอบแล้วนะคะถูกต้องนะคะจึงเรียกว่าความจริงส่วนข้อเท็จจริง นะคะข้อเท็จจริงก็คือข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวต่างๆที่ยังไม่ผ่านการตรวจสอบนะคะซึ่งสามารถเป็นได้ทั้งข้อเท็จหรือความเท็จ และข้อจริงนะคะมีทั้งข้อเท็จและข้อจริงอยู่ในนั้นก็ได้นะคะเมื่อนำข้อมูลมาวิเคราะห์แล้วนะคะก็จะได้ความถูกต้องชัดเจนของข้อมูลนะคะข้อเท็จจริงอาจจะยัง เป็นแค่ข้อคิดเห็นนะคะที่คิดเอาไว้แต่ยังไม่มีผู้คนมาพิสูจน์ถ้ามีคนมาพิสูจน์แล้วว่าเป็นเรื่องจริงข้อนั้นก็จะกลายเป็นความจริงนะคะความจริงกับข้อเท็จจริงแตกต่างกันเนาะความจริงก็คือมีคนมาพิสูจน์ตรวจสอบแล้วว่าเป็นเรื่องจริงความจริงนะคะข้อเท็จจริงก็คือยังไม่ผ่านการตรวจสอบเลยอาจจะเป็นทั้งข้อเท็จก็ได้ความเท็จก็ได้และมีความจริงอยู่น้อยหนึ่งก็ได้นะคะก็จะต้องเอามาตีความวิเคราะห์ตรวจสอบกันอีกทีนะคะ ตัวอย่างหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะที่แสดงให้เห็นถึงความจริงนะตัวอย่างที่หนึ่งคือศิลาจารึกนะคะสมัยสุโขทัยมีการกล่าวถึงผู้คนที่ได้เล่นเผาเทียนเล่นไฟนะคะปัจจุบันตีความเป็นประเพณีลอยกระทงนะคะ ศิลาจารึกนะคะ หลักที่1เนาะอยู่ที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะคะซึ่งการขุดค้นพบนะคะ และก็เก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์เนาะต่อไปแต่ในศิลาจารึกสมัยสุโขทัยไม่ได้มีการกล่าวถึง ประเพณีลอยกระทงไม่ได้กล่าวถึงนางนพมาศนะคะเพียงกล่าวถึงเผาเทียนเล่นไฟซึ่งนะคะมีผู้ที่ตีความในภายหลังว่าเป็นพิธีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟเอามาดูกันอันไหนเป็นความจริงอันไหนเป็นความเท็จข้อเท็จจริงบ้างความจริงก็คือมีศิลาจารึกสุโขทัยนะคะกล่าวถึงเผาเทียนเล่นไฟ นะคะแต่ยุคหลังเป็นข้อเท็จจริงและนะคะมาตีความนะคะที่หลังว่าเผาเทียนเล่นไฟก็คือพิธีลอยกระทงและในอดีตนะคะในศิลาจารึกก็ไม่ได้กล่าวถึงนางนพมาศแต่มีคนนะคะสมัยปัจจุบันนี้นะคะไปตีความว่าจะต้องจัดพิธีเกี่ยวกับนางนพมาศก็มีตำนานเรื่องเล่าต่างๆนะคะความจริงก็มีนิดเดียวนะคะข้อเท็จจริงก็ ไล่ตอบมาเรื่อยๆเราต้องแยกให้ออกนะคะว่าอันไหนเป็นความจริงและอันไหนคือข้อเท็จจริงความจริงจะต้องมีหลักฐานที่ชัดเจนและพิสูจน์ได้ข้อเท็จจริงคือยังไม่มีใครพิสูจน์นะคะอาจจะมีความเท็จก็ได้ความจริงก็ได้ปนกันอยู่ในนั้นนะคะ ตัวอย่างที่2นี่ไงหลักศิลาจารึกหลักที่1ที่พ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะได้นะคะสั่งให้มีการบันทึกจารึกนะคะเรื่องราวต่างๆลงไปในนี้นะคะ นี่เรียกว่าลายสือไทยเนาะ ตัวอย่างที่2ในหนังสือเรียนประวัติศาสตร์นะคะสมัยสุโขทัยได้กล่าวว่าสุโขทัยมีการปกครองแบบพ่อปกครองลูกนะซึ่งมีความใกล้ชิดกับประชาชน ดูแลช่วยเหลือแก้ไขปัญหานะคะให้ดูเหมือนพ่อดูแลลูกนี่ในหนังสือประวัติศาสตร์หนังสือประวัติศาสตร์เป็นหลักฐานชั้นต้นหรือชั้นรองเอ่ยหนังสือเกิดขึ้นภายหลังหรือเกิดขึ้นในยุคนั้นเอ่ยนะคะ เกิดขึ้นภายหลังนั่นเองนะคะน่าเชื่อถือไหมนะนะคะไปดูต่อแต่ในศิลาจารึกสมัยสุโขทัยนะคะไม่มีการจารึกนะคะในหลักศิลาจารึกนี้ว่ามีการปกครองแบบพ่อปกครองลูกดังนั้น รูปแบบการปกครองนี้นะคะจึงเป็นการตีความนะคะจากข้อมูลในจารึกและเผยแพร่จนเป็นที่นิยมนะคะและยอมรับกันในที่สุดอ่ะมาดูกันอันไหนเป็นความจริงอันไหนเป็นความเท็จข้อเท็จจริงบ้างนะคะความจริง นะคะก็ยังไม่ได้มีการกล่าวว่ามีคำว่าพ่อปกครองลูกในนี้นะคะแต่มาตีความเอาภายหลังแสดงว่าเป็นข้อเท็จจริงนั่นเองเนาะ แต่ว่า ความจริงก็คือเป็นการปกครองแบบใกล้ชิดนะคะเป็นการปกครองแบบใกล้ชิดนะคะพ่อขุนรามคำแหงมหาราชมีการช่วยเหลือดูแลประชาชน ในศิลาจารึกกล่าวว่ามีการสั่นกระดิ่งร้องทุกหน้าประตูวังและพ่อขุนรามก็ ไปตัดสินคดีความด้วยตนเองนะคะเพราะในสมัยนั้นคนน้อยเนาะสามารถที่จะ ควบคุมผู้คนนะคะให้ ได้ช่วยเหลือได้อย่างทั่วถึงเนาะเห็นไหมมีความจริงอยู่และก็มีความเท็จอยู่ต้องแยกให้ออกว่าอันไหนมีหลักฐานประกอบอันไหนที่ตีความในภายหลังก็จะกลายเป็นข้อเท็จจริงนะคะ ทุกคนคะนักเรียนคะ จบกันไปแล้วนะคะนักเรียนชั้นประถมศึกษา ปีที่5นะคะจบกันไปแล้วในวิชาประวัติศาสตร์นะคะให้นักเรียนกดถัดไป ได้เลยนะคะเพื่อทำข้อสอบ5ข้อนะคะว่าในวันนี้เราได้เรียนนะคะวิธีการสืบค้นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ในท้องถิ่นเนี่ยเราจะได้กี่คะแนนค่ะวันนี้คุณครูนะคะ จบการสอนเพียงเท่านี้เจอกันครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ